คนเราเนี่ย เขาบอกว่าเกิดวันไหนวันเกิดอาจจะรู้ได้แต่วันตายไม่รู้หรอก
ไม่รู้
ตายวันตายพรุ่งไม่รู้แต่ว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งครับคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อญาติบอกว่าเป็นคนที่ทำบุญมาดีครับรู้ว่าตัวเองจะตายวันไหนแล้ววันนั้นก็เรียกญาติพี่น้องมาสั่งเสียหมดเลยบอกเดี๋ยวจะตายวันนี้แหละซึ่งตรงกับวันเกิดตัวเอง
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ตายจริงนะครับญาติก็เลยเป่าเค้กวันเกิดหน้าโลงศพให้ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันเกิดและวันตายคือวันเดียวกันคือ 7 มีนาคมนะครับกับคุณป้ากับมนวันคุณป้าเนี่ยแกเสียชีวิตในวัย 68 ปีด้วยโรคมะเร็งคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยน้องสาวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้น้องสาวบอกว่าคุณป้ากมลวันเนี่ยแกเริ่มพบว่าตัวเองเนี่ยป่วยด้วยอาการมะเร็งลำไส้ ตั้งแต่ปี 62 ทีนี้ก็พอมันเป็นมะเร็งอะเนาะโรคเนี้ยมันก็จะลามไปเรื่อยมันก็ลามไปตับบ้างกระดูกบ้างปอดบ้างคุณผู้ชมฟังแบบนี้อุ้ยเยอะนะลามไปอวัยวะสำคัญทั้งนั้นเลยซึ่งพี่สาวเองเนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ
อาจจะไม่บ่นน่ะ ก็คือรักษาตัวเองเรื่อยมานะครับก็เข้าออกโรงพยาบาลนี่แหละเพราะว่ามะเร็งสุดท้ายแล้วพออาการมันหนักขึ้นก็ไปอยู่โรงพยาบาลสักพักหนึ่งจนถึงจุดหนึ่งอ่ะก็ขอกลับบ้านเพราะคิดว่าไม่น่าจะอยู่นานแล้ว
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะเสียชีวิต3วันก็ออกมาจากโรงพยาบาลเลยมาพักฟื้นที่บ้าน สภาพคุณผู้ชมนึกตามว่าคนที่แบบขั้นสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะแบบเหนื่อยจะนอนจะหลับอยู่แทบจะตลอดเวลาเพราะว่าขยับนิดขยับหน่อยมันก็จะมีอาการอยู่แล้วใช่ไหมครับปรากฏว่าเช้าวันที่7คำว่าเช้านะวันที่ 7คือวันที่คุณป้าท่านเสียใช่ไหมแต่ตอนเช้าปรากฏอยู่ๆอาการดีขึ้นมา
อืม ค่ะ ลุกขึ้นมานั่งเองเลยค่ะ แล้วก็ใส่บาตรพระที่นิมนต์มารับบิณฑบาตในบ้านด้วยตัวของคุณพี่เองด้วยนะคะ หลังใส่บาตรเสร็จแล้วเนี่ยพี่สาวเรียกน้องๆทุกคนมาสั่งลา
ครับ
วันเกิดด้วยนะ บอกว่าตัวเองจะจากไปวันนี้วันเกิดเนี่ยแหละ ขอให้จัดงานศพแบบเรียบง่ายนะ แล้วเลือกเสื้อผ้าเองหมดนะคะ รูปที่ตั้งหน้าโลงก็เลือกเองด้วย ตอนนั้นทุกคนยังบอกเลยว่าคิดมากอย่าพูดแบบนี้ วันนี้วันดี วันนี้วันเกิดนะ ทุกคนก็จะจัดงานให้พี่เหมือนทุกปีเนี่ยแหละ ปรากฏว่าช่วงเที่ยง 9 นาทีพี่สาวไปจริงๆค่ะจากไปอย่างสงบนะคะ
ครับ
ในวันเกิดตัวเอง ตามที่เธอได้สั่งเสียไว้ค่ะ
ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลพี่สาวบอกว่า คงได้ไปอยู่กับบ้านไม่นานนะเหมือนรู้นะคะ
ตอนที่เห็นบอกว่ารู้ว่าตัวเองจะเสียชีวิตวันที่7ก็คือวันเกิดตัวเองเขาบอกกับน้องๆทุกคนเลยฮะ
รู้วันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ บอกค่ะว่าพี่จะไปวันที่7วันเกิดบ่าย 3 โมง
อืม
ค่ะ แล้วก็พวกหนูก็จะว่าอย่าไม่เอาไม่พูดก็คือเราซื้อเค้กเตรียมเค้กวันเกิดไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามาเสียตอนเที่ยง9 นาทีพี่สาว ก็มีสติดีก็กอดคอหนูแล้วก็บอกว่า พี่จะไปแล้วนะค่ะ
มีไม่กี่คนนะครับ
อืม
ที่จะสามารถเตรียมพร้อมแล้วก็ล่ำลาสั่งเสียกันได้แบบนี้ ไม่กี่นาทีข้างหน้าที่กำลังจะไปยังมีสติด้วยซ้ำ
ค่ะ
บอกจะไปแล้วนะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าทางครอบครัวก็เชื่อว่าคุณป้ากมลวรรณแกเป็นคนธรรมะธรรโม
ใช
ช่อบเข้าวัดทำบุญนุ่งขาวห่มขาวอะไรอย่างนี้เนาะ น่าจะทำบุญมาเยอะอะ
ก็ส่งผลให้ดวงวิญญาณแกไปสู่สวงสวรรค์นะคะ ครอบครัวก็รู้สึกสบายใจ
ครับ
ว่าแกน่าจะไปสบายค่ะ
เออ